สวยครับ นี่มา ไหมาอีกครับ โหยเงินมาชุดนี้ครับรู้เรื่องครับเงินคูณ18ครับ โอ้โหแตกมาเท่าไหร่มาดูนะครับ สุดยอดมากครับเกมใหม่ครับ ว่าแล้วไม่มาแรงเช่นกันนะครับเกมนี้นะครับ 38,160 ครับโอ้โห กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว PG slot กันด้วยครับวันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับมากับเกม Legend of Perseus นะครับตำนาน Perseus นะครับ นี่มาล่าปีศาจกันหน่อยครับมีทุน180นะครับวันนี้นะ ขอโต้ก่อนนะครับ10ไม้ไปครับไม้ละ5บาทครับ อ๋อเข้ามาคูณ6ไปด้วยครับนี่คิวคูณ5มาอีกครับรู้เรื่องครับคูณรวยใหญ่ครับ โอ้โหเจชุดนี้คูณ4ครับหน้ากากครับเป็นตัววายนะครับ เยี่ยมครับเข้ามาชุดนี้ครับ417นะครับ อ่ะเพิ่มเบ็ดหน่อยครับ30เลยกันครับเคาะไปครับสวยครับ คูณ5ครับนี่มาต่อครับ สวยครับคูณ5ครับ นี่เหยียบมาแล้วครับดูจากซ้ายนะครับดูจากซ้ายนะครับไหลไปขวานะครับไหลยาวๆนะครับ นี่ โอ้โหไหลดีครับคูณ20ครับ รู้เรื่องครับผมเงินคูณ20นี้ครับ A คูณ20มาอีกครับ โอ้โหคูณ20ค้างแบบนี้ครับ883นะครับ แจกเยอะมากครับแจกเยอะมากแบบนี้รีบทบครับแบบนี้รีบทบครับนี่คูณ8มา ได้เล่นไหมโอ้โหไม่ได้เล่นนะ ไปครับ คูณ10ไม่ได้เล่นนะ ได้ A มาครับ คูณ5ไป นี่ไหคูณ5รู้เรื่องครับคูณ20ได้เล่นไหม ไม่ได้เล่นนะคูณ20นะเกือบไปนะครับ ได้ไหคูณ5ชุดนี้มา 2,707 นะครับ อ่ะ ไม้ละ100ต่อบ้างครับ สวยครับ นี่มา ไหมาอีกครับ โหเงินมาชุดนี้ครับรู้เรื่องครับเงินคูณ18ครับ โอ้โหแตกมาเท่าไหร่มาดูนะครับ สุดยอดมากครับเกมใหม่ครับ ว่าแล้วไม่มาแรงเช่นกันนะครับเกมนี้นะครับ 38,160 ครับโอ้โห คูณ18เข้าไปนะครับชุดนี้นะครับได้มา 30,000 กว่าเลยนะครับ มาดูกันรวมชนะมา 41,568 นะครับถือว่าเยอะมากๆและเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ วันนี้นะพี่เฮียเมาก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแต่อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจด้วยนะครับและก็ขอฝากนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดดิ่งกด See First นะครับที่ช่องเฮียปุ๊ 99 ไปด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์มันๆนะครับสูตรการเล่น PG Slot นะครับ จากเฮียเมานะครับ ขอให้ท่านอย่าท้อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ